ตม
ต้องย่านนี้แม่บ่ต้องย่านกะล่าว่าขี้ตมมันก็จืน
ขี้ตมมันบ่เป็นปัญหาดอกลูก <laughs> ลูกแห่งหอบสังขารมาแต่อุดรมาหาดอกแม่
รถตกหลุมจนว่ากระทะล้อรถกูฟงโด่งออก
<laughs> โอปา
ว้าดอันนี้นับของแท้
ด ของแท้อีหลีใจใจใจสปอร์ตอีแม่ใสของเฮาโอ้ยขอบคุณหลายๆอันนี้กับพี่สาวพี่เหมียวนะคะ
อีแม่ใส่เฮาขอบคุณค่ะแม่ค่ะ ขอบคุณพี่เหมียวด้วยนะคะ
เอาอ้าวเดี๋ยว
แม่หยังมึงเป็นหยัง
เขาขึ้นนับแบงแดงๆคือได้แบงด้านบัดนี้
เอาเนี่ยหามึง
เอานับแบงแดงคือได้แบงเขียวแม่
นี่
โอ้มันบัทันได้สุกเอามาพี่แม่หนูจะโบมในกระเป๋าหนูเองก็ได้ อันนั้นก็ค่ะ
ค่ะเหมียวค่ะ
โอ้ แล้วยานแม่เฒ่าแล้วเห็นพนะแม่เฒ่าบ่แม่นพี่น้องดอกพนะว่า <laughs> โอ้ยให้ 20,000เอาขอบคุณหลายๆค่ะแม่ใสขา
มาสร้างว่า ขอบคุณคุณแม่เด้อแม่จ๋ามา
โอ้ขันออก16ได้หลายกว่านี้ กะซามัน
ว้ายมื้อนี้ผู้ใดถือเลขเนี่ยเอาผู้ใดถือเลขขอเสียงคนถูกหวยหน่อยค่ะเอาโบกมือนั่นถือคำว่าถือแม่
บ่เถือกเถือกอยู่แล้วล่ะ
ถือหยัง
เถือกกิน โอ้ย
โอ้ยธรรมดาละเล่นหวยมันก็มีได้แน่บ่ได้แน่ไปสละ
โอ้ยซื้อเลขบ่กลับซื้อเลขบ่กลับ
ซื้อตัวไหนจังบ่กลับ
ซื้อ11
มันออกหยัง
ออก76
หามเอ้ย
<laughs>
มันสิไปกลับหยังงาก
เอากักลืมกลับไปซื้อ76หันแหม <laughs> ขอบคุณพี่เหมียวนะคะ
ค่ะขอบคุณน้ำกินน้ำใจพี่น้องค่ะ
จ้า จ้า
อุ้ยอ่อนซ้อนมาแม่สิว่ามีคนออกมาเบิงเฮาเด้นี่
ว้ายไทยบ้านมานเหนือบ้านมานนี่มักมวนกระดอไทยกุดินจีนี่
เมีย นป้าดยังไปถามร้านค้าพวกเจ้ามาขายให้ผู้ใด
นี่ล่ะข้าเจ้าว่า
<laughs> มาหอดมีซีรีอยู่
สร้างเผือกในป่าไงข้าเจ้าว่านี่สร้างเผือกให้ป่า
พี่น้องเพิ่นมากมวนอยู่ไก่ปะไดเพิ่นก็มาให้กำลังใจคือเก่า
ห่วย กะมักต้นนั้นผู้หลาเขาอันนั่งโคโมเคเมยืนโคโมเคเมอยู่หัน เมาไปบุ
ขั้นฝนตกกะลบเอาเด้อพี่เด้อ
จ้าถือว่าเล่นบุญบังไฟกันแล้วกันแต่อาบน้ำก็อาบซุมือดอก
อยู่ใ
เต้นหนาหันให้มันเปียกมือนี่มันก็สิบ่เป็นหยังดอกตี
ต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน
ค่ะ โอ้ยคือส่งนับเถอะเนาะพี่สิแจกบ่เนาะ
ตกมายัง <laughs>
<laughs> ให้มันเหลือซ้ำเก่าเด้อ โอ้เบาหลายโพดอยากได้เพลงหยังล่ะ โอ้อยากจวดอยากมวน
เข้าใจพี่เข้าใจเดี๋ยวจวดเดี๋ยวจวดเพื่อจ้างมุกข่อยมาเบา
จักน้อยกับสิเต้ยให้หำเปียกพุ่นละ <laughs>
มาเบาให้หางเคียงเพื่อเปลี่ยนสูตรนั่นเห็นบ่นั่น
แมนหางเคียงเปียก
เปลี่ยนสูตรบ่ล่ะบ่แม่นนางที่แตกเบียร์ติโมฮานั่น
<laughs> มันกับขวางคู่กันอยู่แล้วเนาะ
กินแข้งซุ่มเบิงดีดีเด้ซุ่มหางเคียงนี่ บ่ไหวบ่ไหว
ถ้าพี่น้องสอยในมวนมวนมากมือนี่มาหมอลำซิง
สอยว่าจะได
อ่ะซอยซอย พี่น้องฟังสอย
สอยว่า
ค่อยทหารสี่เก็บสี่ปวด
ห่วย
ค่อยตำรวจสี่ปวดสี่ขั้น ค่อยกำนันสี่มั่นอีหลี ค่อยนักดนตรีสี่แล้วทุก
เฮ้ย มันเป็นจังไหนนักดนตรีจังว่ายังงั้น
เอากะสิทุกว่าทุกจะน้อยกะว่าซื้อไม้กลองจะน้อยกะว่าซื้อสายกีตาร์เนาะ มันก็เป็นจังสั้นตัวเนาะ
มันเป็นยังก็ได้ซื้อดูแต่สายกีตาร์นี่
มันขาดซุมือมันเล่นมวน บัดเงินค่าตัวแล้วเอาไปปั้นสล็อตเหรียญพุ่นละ
ไม่กองนี่เป็นยังก็ได้ซื้อดูแต่ไม่กองนี่
มันไปแกล้งหีหางเคียง
โอ้ยเป็นตาไหน
โอ้ย แห้งเมาแห้งตกแห้งคนผู้งามแห้งออกมาแห้งตกแห้ง
เอา ฝนจะได้จังมักย่องแท้
ผ้าพี่น้องมวนซาบาทที่เนี่ยลองเต้ยไล่พี่เต้ยไล่ฝนซะ
กูจังไร เอา มาตกนอนเฮ้าบ่
ฮะ อะไรพี่ไล่น้องอะละ ไล่รถ
ไปเบิดละบัดนี่ เอาฝนกระตัว
ฝนกระตกพี่น้องก็อยากมักมวน
โอ้ยจะเป็นกูนายหลายซะ
เอาผลงานกลอนแรกกุหลาบแดงต่อด้วยน้ำตาสาวเย็บผ้าแล้วกะชายอิสระแล้วกะฟ้าไก่ดินค่ะสีผลงานกลอนจัดมาเลยค่ะบรรดาพวกหัวขาว เอาแต่ตีดีๆพะนะแต่ว่าตีจ้า
มอบพิเศษสุดแด่เจ้าภาพนะคะน้องเบสนฤเบศนะคะหัวหน้าเบส แม่ใสก็เอาน้ำเด้อแม่ใสเด้อ กุหลาบแดง กำลัง กำลังบา
ซาแม่มันถอดกลับไปนี่ก็อาบน้ำคือเก่าดอกเนาะ
กูตื่นนะ ที่อาย ส่ง เรามอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้อย่าไหลล่างบัญหาเชา พี่ขอฝากให้เจ้า เอียขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดย้ำไก่ เบิดอะไร ให้นางอ่อนส่งคืน อย่ารอสา เอามาพี่น้องมาบ่ต้องย่านฝน
อันนี่ละบอลลัมนอกฤดูกาลพี่น้อง
เฮ้ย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 
อภัยม้วนขึ้นนี่ขอให้บัดหนีท่อกระสอได้เมียเด้อ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอ จากใจดวงนี้ที่มัน ละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงพี่มอบแด่คุณเพื่อเป็นในอุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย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  ไปวันที่14 กุมภาพันธ์แก้มเราจื้อใช้ก็ถือดอกไม้ละมาให้เธอยังคิดว่าครั้งหานางคุยกันให้วันนุตักหากพิงอีกลากนักจับได้หรือมาเริ่มละนอนสารจะได้บอกวันนั้นแต่ใครหัวใจพี่หอมพี่นางกุหลาบสีแดงวันละวาเลนไทน์
ขอบคุณค่ะ
ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายจะเป็นกระต่ายไหมฉันก็ยอมซ้อมมาได้สิล้นมาได้สิพลจองจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจะทาจะหล่นลง พื้นดินไม่สิทธิชีวิตขอคอยต่อไปแม้มันจะไม่ให้สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชัง เจ้าจงคืน มา
ขอบคุณเศรษฐีปี66 เด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขึ้นมาบาดเงินซ้อนบัดเก่าเป็นแต่เจ้าขึ้นเยาอย่ารอให้คิดพอคนส่งเดินนางให้คิดพอคนส่งเดินนางท่านจะมาเมื่อใช้ส่งคืนเดินน้อง ให้ส่งคืน เดินนางน้อง ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากอีแม่แม่เด้อขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อ
น้ำตา
มวนมวนน้ำกันค่ะ ต่อได้ผลงานก่อน
น้ำตาสาวเย็บผ้าค่ะ
ตามคำขอของคุณแม่นะคะ
โอ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออีแม่เด้อ
สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอยพาหัวใจสอดซอยรอยเข็มจากเสียบแทงเย็บผ้าไปแล้วเจ้านายสั่งหรือบางแห่งจึงได้ออกไม่เลยแม่รอยเข็มแทงเข็มซ้ำยำยี หนูเอ๋ยพ่อหนุ่มจากสอมรักกับปลอมรักจริงไม่มีรู้จักกันมาแต่ปีใจที่มียกให้ หมดเลย ขึ้นว่าเออประสงค์ขแพงฟ้าแกงสงสัยใดคุณจากมาคุณกับเจ้าคนไทยจากนั้นใดเที่ยวแวะมาคำสัญญาว่าหาแพงสกรรมคนใจดำแนวปากเป็นไอ้ดินปากบอเพื่อสินความบอกพระทองไอ้เป็นสักสองโจเหมือนกับมอง จากสองกลายเป็นสามยืนมา เพื่อนเย็บผ้าสาวเด็กกันโรงงานเดียวบางทีแฟนเรานั้นมาเที่ยว แฟนเราคงเกี่ยวที่เพื่อนของ เราก็ไม่นานผ่านมาอีก3 เดือนใจเราเคลื่อนจากรักมาเป็นเศร้า เพื่อนของเราก็แต่งกับแฟนของเราความทุกข์ความเศร้า มีเรากำคืนเฟื่อ มีทั้งตัวทั้งไปในหามคำมานอนไกลหนาผ้าให้กินลายผ้าสกลายโลกาไฟพันไว้ตามมาประสาทดวงมาพร้อมสอนสลนทนแน่นใจใหญ่เธอหัวเธอให้คือบาบ่พอ เพราะน้ำตาไผ่เศร้าจมพาหัวใจระบมลมลมแรงแรงคว ฝันไม่หลับกลางคืนก็มาทำงานกลางวัน บางที่อยากลองไม่ลันสุดอดกันกว่ากล่องโรงงานเมื่อทำงานใจก็คิดไปเพื่อคิดไปจนได้หัวใจแสนทรมานคิดจากนั้นหรือทิมในมือกลางนิ้วสถานน้ำตาผู้สาวโรงงานเย็บผ้าอะไรอาวรณ์ มาตอนเข้มแข็งกันอยู่หัวใจเดียวเลือดย้อยสิใส่ยังบ่แท้ใจบ่ละมาละขี้กุมใจสั่นสิสองยามโรคผลาบ่อยากกินน้ำเพิ่น หัวใจมันเบิน อยู่คือ บา ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณพีนะคะ
เอาไปกันต่อกับฟ้าไก่ดินพี่น้อง
บ่ไก่จักเม็ด
เอาใช้อิสระก่อนก็ได้มา เออ
เออเออเออ
เออ นักร้อง
สอยสอย
สาย
บ่ท่าน
บ่ทัน มีรักไว้ที่ใจ มันก็เหมือนไฟ ร้อนเร่า เดี๋ยวเจอรักสามเศร้า เหมือนไฟหมกเทาหญิงหนึ่งชายสอง เจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลองมีทุกข์มากมายกายกองปวดสมองหัวใจลอยลอย
โอ้ยมาซุมมาเย็นแท้นอ
จนเป็นคนมีปมดอยจนเป็นคนมีปมดอยใจลอยใจเมฆไหลลองแค่ลองเจ็บปวดรวดร้าวมาแล้วที่ได้จำหยุดทำหยุดรักควักใจจะไม่รักที่ไหนนอกจากแม่ฉันจะรักอยู่อย่างทุกวันดีขึ้นเหมือนกันวันนิดวันหน่อย
เออ เออ เออเออ
ไม่เป็นนกน้อยในกรงของใคร ความรักฉันฉันทานเขาวัดว่าแล้ว ห่วงเหมือนดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องผ่านไป พร้อมหญิงชายคู่นั้นที่เขาฆ่าใจ ทุกวันฉันไม่มีใครเป็นนายบังคับบัญ